มื้อนี้ได้ข้าวเหนียวทุเรียนครับแม่วันศิลป์ผู้เห็นหรือว่าสาวปุ๋ยครับพี่น้องเขาอยู่ทางหลังครับทุเรียนในทางหน้าครับพี่น้องมื้อนี้อ่ะ ได้สั่งทุเรียนจากน้ำนองเขากินเนาะบ้านโคกลางครับพี่น้องโอ้มื้อนี้บ่มีผักเลยพี่น้องเด้อ มันเป็นข้ามาข้าสั่งเนี่ยบ่ได้ม้วนผักพี่น้อง หน่วยไงครับพี่น้อง นี่เป่งๆครับ สวัสดีครับผมบ่าวปุ้ยจุผักครับผม
สวัสดีครับ
แท็กจุผักครับผม <laughs> เอามื้อนี้ครับพี่น้องตอนสีแรกๆครับมื้อนี้ได้อาหารจานเดียวเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้ข้าวเหนียวทุเรียนครับแม่วันศิลป์ผู้เห็นหรือว่าสาวปุ้ยครับพี่น้องเขาอยู่ทางหลังครับทุเรียนในทางหน้าครับพี่น้องมื้อนี้อ่ะ ได้สั่งทุเรียนจากน้ำนองเขากินเนาะบ้านโคกลางครับพี่น้องโอ้อ่ะไหนมาแซ่บๆกันเด้อครับ อ่ะลองเบิ่งมากับลูกไส้ไงครับมื้อนี้ลองเบิ่งว่าสิแซ่บมื้อบ่แซ่บครับพี่น้องมากับลูกไส้ไงเด้อพี่น้องเอ้ยอ่ะมื้อนี้บ่ได้จำขอปลาครับตอนเสียงแรง เอากินลูกกิน จัดไปคำขอลาคำกู เอาหน่วยไงลูกอ่ะสวยลงไป หน่วยไง
ไอ้การเลยติ
กัดเลยลูกว่ากัดบ่สิบ่ได้กินติจังซั่นสิให้พ่อยำป้อนบ่
<laughs>
เอากินลูกกินมันก็บีเอาก็ได้จังไดก็โอ้หน่วยไงครับ นี่ครับสั่งน้ำนองเขาเด้อพี่น้องไอ้บ้านโคกกลาง มาแซ่บๆกันครับนี่ข้าวเหนียวเด้อพี่น้องอยู่หม่องกลางๆโซยลองเบิ่งครับ มื้อนี้บ่มีผักเลยพี่น้องเด้อ มันเป็นข้ามาข้าสั่งเนี่ยบ่ได้ม้วนผักพี่น้องเด้อ หน่วยไงครับพี่น้อง โอ้ บู๊แบบสอดน้องมันสิมาพี่น้องเลยมาขอกับหน้าตายังเป็น
แม่นมัน
ข้าวเหนียวครับ พอตัว แบบบ่ลูก
ครับครับ
ข้าวเหนียวทุเรียนครับพี่น้อง เขาเลยพี่น้องเขา ไปสู้ มันเป็นหยังลูกกินต่อ ไง มึงในพี่น้องในเออ นี่เป่งๆครับ กรอบหอมนุ่มมากครับ โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บ มาเลยพี่น้อง โอ้รสหวานรับประทานง่ายครับพี่น้องว่า แซ่บบ่ลูก
แซ่บครับ แต่บางคนอาจสิบ่มักได้ครับ
แม่น ทำแล้วผู้มักครับ มันนี่มันมีเศษสู้แล้วมัน เศษแต่ของเองเศษสู้บ่มี ยำปลาผู้เฒ่าบ่มีแขวพี่น้องเอ้ยเนื้อมันนุ่มครับ พี่เรากินนี่แม่อันบี
ครับผม
มาสามในไงพี่น้องเอ้ย หวานดีอยู่ เสียดายพี่น้อง มุมไม่ได้หรอกครับเมีย มื้อนี้ลูกงำพอครับ ป๊อดอันนี้นะ ก่อน นี่ครับนี่เนี่ยพี่น้องเอ้ย โลละ650เด้อพี่น้อง2 กิโลครับ เอาหน่อมันก็แถมมาอยู่ครับ ความหอมนุ่มใน ข้ากินเนื้อพอเร็วสบาย มันบ่มีผักพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวหาผักบ่ได้ก็บ่เห็น เดี๋ยวมากินผักกับบักทุเรียนกับโพดบ่เลยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นี่ก็ลูก
ธีมผลไม้ครับ ธีมผลไม้
มือตึบปะเนี่ย
ครับ
ตีนยังก่อน
ธีม
ตีม
นั่นล่ะ
บอกคือบอกยากเลยเจ้า โอ้แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ยมาเลือกแฟนครับสู่หมองสู่บอนครับ ปลาน้องเอียง หน่วยไงพี่น้องเสียดาย <laughs> เอาจืนจืนได้มารอกัน <laughs> โอ้ให้ขนาดพี่น้อง ใหญ่ในมันหลายพี่น้อง <laughs> เสียดาย2 โลเลยพี่น้องเนี่ย
กินหลายก็บ่ดีเด้อครับ
ไม่ยังมันอิ่ม
แม่นครับ
แม่นแต่ก็เป็นกันล่ะ <laughs> โอ้สอนบ่หมานพี่น้องเอ้ย สอนน้องวันศิลป์มามีรูปมึงว่าอย่างเดียว อันนี้ไม่รูปมี นี่ไม่รูปบีออกสิเด้อนี่มันมีผ้ากากอยู่ เย่เขาผ้ามาให้อยู่นี่ บีออกกินแซ่บ นี่อันนี้บ่ได้ผ้าหยาหนูมากิน ในไงเด้อ แต่มาก็ไงก็ปอกกัด
กินหลายมันบ่ดีครับ
ไปยังลูก
มันร้อนใน
มึงอยากพอกินน้ำแข็งมาแล้ว
<laughs>
เอามาไป
ครับ
อาจารย์ฮอนได้กินเขาลูกต่อยไป กินอะไรเขา
อืมพอกินเลย อิ่มแล้วครับ
กินมาดิ
ครับ
โอ้ยพี่น้องเลย ฮะ นั่นละเลี้ยงเขา ทราบพอว่าอะไรพอกินก่อนน้ำแข็งมา3 โล <laughs> เนี่ยมันหอนได้พี่น้องอยากกินทุเรียนบ่ไหล <laughs> นะว่าไปแต่ละพี่น้องเลย แล้วหมายังมาเฮาอยู่ แสบบ่เด้อเหมียวเว้ยแสบอยู่เขาทายอยู่ เขารสชาติแบบได้ดู <coughs> มันบ่แม่เอากะทิใส่หลายบ่
อืมครับมันอยู่ครับ
รสชาติมัน
ครับแซ่บ
แม่มันสินเอา หรือว่า แม่เอากะทิใส่แล้วกับน้ำตาล มันออกมันแซ่บ
อืมมีใบเตยนำ
ๆนี่ใบเตยน้ำ
ครับ
โอ้ยอ่ะจัดไป มีนมพร้อม มันเป็นนมสดนมกล่อง
<laughs>
นมจืดพี่น้องเอ้ย หัวขาขนาดพี่น้องเลยในไงเป่งๆครับยัดเขายัดเขารอบเมืองสันแล้วหอด2 โลปานนั้น อ่ะมันมีติดเนี่ยเลยพี่น้อง นอกกันนอกแสบนะ <laughs> กีจำกีจำฮะ มันกีบ่ได้บักทุเรียนพี่น้องเอ้ยมันอะไรก็บอกแต่กีจำกีจำ บรรยากาศดีครับพี่น้องตอนสีแดงเด้อพี่น้องเอ้ย นกมันมาได้ไหมครับ ขัวใช้พริกดิบติห้วยบักทุเรียน เอาขนาดพี่น้องเอ้ย ไม่เสียสูพี่น้อง โอ้แซ่บขนาด
ว่าอิ่มไป
ยังก็รู้
อิ่มไป
อิ่มแล้ววะ ว้า พอมันลืมหมดอยู่พี่น้องเอ้ย อิ่มไปลูก
อิ่มแล้วครับ
เอาถามตะกันอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเอาฝากคลิปไปดูฝากไปบ่
เออฝากบ่เป็น
เตี้ย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดติดตามครับบ่าวปุ้ยจุผักครับมื้อนี้ครับมากินข้าวเหนียวทุเรียนครับอาหารจานเดียวครับพี่น้องพร้อมลูกไส้ไงครับน้องแท้ครับพี่น้องมื้อนี้ มันว่ามันคือกินเขารู้มันไส้เอาไส้เอาพี่น้องมันเลยอิ่ม <laughs> บ่ว่าแต่ลูกพ่อก็อิ่มเหมือนกันนะพี่น้องมันจะในหน่วยไง ยังไงก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อครับอีกรอบนึงครับที่ติดตามติดชมครับบ่าวปุ้ยจุผักกับ บ่มีพี่มีน้องครับกับบ่ได้มานั่งพอบ่เฮ็ดหน้าตาสดๆให้พี่ให้น้องพากินข้าวนี่แหละครับก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าแล้วครับเอาสำหรับมื้อนี้ครับบ่าวปุ้ยพร้อมลูกชายเก่าก็ว่าสวัสดีครับ
นี่ครับ
จิ้วๆฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเอ้ย ลูกมานำครับเลยอิ่มไว้มันพอนี่สัตว์เมิดพี่น้องเอ้ย